เยี่ยมดีนะคะ คุณครู กุ้งค่ะคุณครูกุ้ง เสร็จหรือยังคะเสร็จไหมลูกเสร็จไหม เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะ ต่อไปค่ะข้อที่3ค่ะ กุ้งมาแล้วค่ะไม่ใช่คุณครูกุ้งนะคะเป็นกุ้งจริงๆด้วย กำลังเต้นอยู่นะคะกุ้งเต้นมีทั้งหมด13ค่ะ กระโดดออกไปเส้นหนึ่งเหลือเท่าไหร่เอ่ย นั่นก็คือ13ลบออกไปเส้นหนึ่งนะคะเหลือเท่าไหร่นะคะ พยายามคิดเองค่ะคิดเองนะ เขียนให้เร็วค่ะเขียนให้เร็วด้วย กล้ามเนื้อมือของหนู ก็จะได้แข็งแรงนะคะกล้ามเนื้อมือจะได้แข็งแรงค่ะพยายามคิดเอง ยากไหมลูกเสร็จแล้วเหรอคะ เสร็จแล้ว เก่งมากเลยเขียนให้สวยด้วยตัวเต็มบรรทัดด้วย เขียนมาว้าวๆแหว่งแหว่งก็ไม่เอานะคะไม่ตรวจด้วยลายมือไม่สวยไม่โอเคนะ ปลายทางทุกๆโรงเรียนเลยค่ะนำเสนอกันต่อนะคะในข้อที่4ค่ะ มีมะเขือเห็นไหมคะมะเขือม่วงใช่เปล่า เอาไปทำอะไรดี ให้ดูนะคะความหมายของการลบค่ะเด็กๆหาในส่วนที่เหลือค่ะ19ลบออกไปซะ5ค่ะเหลือเท่าไหร่ดีเอ่ย เสร็จไหมลูกเสร็จไหมคะเสร็จแล้วเก่งมากเลย เด็กๆโรงเรียนบ้านหนองยะปล้องค่ะ ตอนนี้หนองยะปล้องไปไกลแล้วนะคะ
เพลง ระบำชาวเกาะ
โรงเรียนบ้านหนองยะปล้องไปไกลกันแล้วค่ะ
เพลงระบำชาวเกาะ
เอาล่ะโอเคไหม ฝึกนับภาพนะคะฝึกนับภาพที่แสดงนะคะ ก็คงไม่ยากเนาะ ยากไหมลูก บ้านทุ่งคาค่ะ หาดทรายรีหาดทรายรีอยู่ที่สวีนะคะสุวรรณคีรี อยู่ที่ระนองค่ะ วัดสามัคคีธรรมารามนะคะอยู่ที่พุนพินค่ะ
ไก่ออกแม่ไก่ออกไข่วันละฟอง
ต่อไปข้อที่5ค่ะ17นะคะมีเชอรี่ทั้งหมดอยู่17กินไปซะ7ค่ะ ฝึกนับภาพที่แสดงนะคะเหลือเท่าไหร่เอ่ย
ตื่นเช้าตลอด
ให้ดูที่ภาพนะคะ
เธอต้อนรับวันใหม่
เหลือเท่าไหร่เอ่ย
เธอคือคุณแม่ไก่น้ำใจช่างแสนงามเธอตื่นเช้าตลอดเธอต้อนรับวันใหม่ เธอเตรียมพร้อมออกไข่ออกไก่วันละฟอง
หาภาพนะคะเด็กๆต้องหาฝึกนับภาพที่เหลือค่ะลองหาภาพที่เหลือดูนะคะเหลือเท่าไหร่เอ่ย หลังจากที่ถูกกากบาทไปแล้วเห็นไหมคะ
อยู่ทุกโมงฉันคอยเธอทุกวัน ฉันนั้นได้เพียงเธอ กินอาหารวันใหม่ เธอให้ฉันกินไข่แม่
เป็นไงคะเสร็จแล้ว ใครยังไม่เสร็จ ใครคะ เอาไม่เป็นไรค่อยๆคิดลูกค่อยๆคิดเดี๋ยวก็ทำได้เอง ต่อไปข้ออะไรดีเอ่ยมิตาหนูแปลกค่ะไปกันต่อดีไหมลูกดีไหมวางไกลกังวลไปกันต่อเลยนะคะเด็กๆโรงเรียนบ้านทุ่งแพมไปกันต่อเลย เห็นไหมคะมีแก้วน้ำอยู่เท่าไหร่12แล้วก็ทำแตกไปซะ4นะคะโอ้โหทำแตกได้ไงเนี่ย น่าเสียดายเนาะเอาละเอาละ เป็นไงคะมงคลเป็นไงลูกมงคลมงคลเรียบร้อยดีนะคะเด็กหญิงบุญนุรีค่ะ ผ่านนะลูกบุญนุรีเก่งมากๆเลย ต่อไปข้อที่7ค่ะ ข้อที่7นะคะให้เด็กๆดูภาพนะคะแล้วก็ตอบคำถามค่ะในส่วนที่เหลือ ให้เวลาค่ะตอนนี้ข้อที่7แล้วนะคะลูกข้อที่7แล้ว ไม่ยากเลยนะลูกนะไม่ยากนะคะนักเรียนปลายทางนะคะ ให้เด็กๆฝึกนับภาพนะคะในส่วนที่เหลือนะคะนั่นแหละก็คือคำตอบที่ถูกต้องแล้วก็สมบูรณ์ด้วย ยากไหมคะ การลบ เป็นยังไงเอ่ยนะคะซึ่งตรงกันข้ามกับการบวกนะคะเด็กๆต้องเข้าใจ ว่าการลบคืออะไรการบวกคืออะไรนะคะ ผ่านไหมคะไหนใครเสร็จแล้วขอมือด้วยขอมือด้วย เก่งมากเลยปลายทางแล้วลูกปลายทาง ง่ายมากเลยนะคะ โรงเรียนวัดบางใหญ่ค่ะ โอเคไหมคะ เอาล่ะลูกศิษย์คุณครูจำลองค่ะวันนี้ไปอบรมหรือเปล่าเอ่ยนะคะคุณครูจำลอง ไปอบรมที่ไหนกันหรือเปล่าคะ ข้อที่8ค่ะ จากภาพที่นำเสนอเห็นไหมคะ มีสับปะรดอยู่เท่าไหร่ อ้าวแล้วไปทำยังไงคะเนี่ย เอาไปต้มยำได้ไหม ก็คงไม่ได้เนาะสับปะรดนะคะ เอาไปกินเสียเอาแบ่งให้เพื่อนบ้านบ้างก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือค่ะเหลือเท่าไหร่เอ่ยให้สังเกตในส่วนที่เหลือนะคะส่วนที่เหลือก็คือคำตอบค่ะ เอาคิดเบาๆคิดเบาๆคิดเอง ไม่ต้องคิดแทนเพื่อนไม่ต้องคิดแทนเพื่อนนะคะ ในใครเสร็จแล้วลูกทำงานเสร็จแล้วข้อที่8เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็ต้องไปที่ไหนเอ่ย ลุ้นเฉลยกันเลยค่ะนักเรียนปลายทางทุกๆโรงเรียนนะคะเราไปดูกันเลยค่ะข้อที่1ค่ะผลลบที่เหลือจากภาพค่ะเด็กๆตอบเท่าไหร่เอ่ย เอาลุ้นกันเลยค่ะ ใส่เครื่องหมายถูกนะคะ ให้คะแนนตัวเองด้วยเอาข้อที่2ค่ะข้อที่2เอาช่วยกันตอบด้วย12เห็นไหมคะ12นะคะ ข้อที่3ค่ะ ส่วนที่เหลือค่ะในข้อที่3 12เห็นไหมคะส่วนที่เหลือมีกุ้งเท่าไหร่แล้วก็โดดไปอีกเท่าไหร่นะคะ มีกุ้ง13ก็โดดไป1ก็เหลือ12ค่ะข้อที่4ส่วนที่เหลือค่ะเหลือมะเขือทั้งหมด14เห็นไหมคะในส่วนที่เหลือนะคะหลังจากที่กินไปแล้ว ข้อที่5ค่ะมีเชอรี่17แบ่งให้เพื่อนสัก7เหลือ10แบ่งให้เพื่อนก็เหลือน้อยลงนะคะ ต่อไปข้อที่6ค่ะเห็นไหมมีแก้วน้ำ12ทำแตกแค่4ก็เหลือ8ใช่ไหม8ค่ะ12เอาออกไปแค่4หาในส่วนที่เหลือก็เหลือแค่8นะคะ ต่อไปข้อที่7ค่ะเห็นไหมคะ มีอยู่18เอาออกไปแค่6ก็เหลือ12ส่วนใหญ่ก็จะเป็น12เลขที่ออกในวันนี้นะคะต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ13มีสับปะรดนะคะถูกกินไปสัก4เหลือเท่าไหร่ดีนะ เหลือ9ยากไหมลูกยากไหม การลบคืออะไรเอ่ย การลบก็คือการหักออกเด็กๆก็ต้องหาในส่วนที่ทำไมคะ ที่เหลือเราสามารถหาผลลบได้หลายๆวิธีนะคะอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเป็นความหมายของการลบเด็กๆหาผลลบจากภาพที่นำเสนอไปว่าในส่วนที่เหลือนั้นเหลือเป็นไงคะเหลือน้อยลงไม่ใช่มากขึ้นนะคะเหลือน้อยลงไปซึ่งเราเรียกว่าผลลบหรือว่าผลลัพธ์นั่นเองค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณทีมงานด้วยนะคะขอขอบคุณคุณครูปลายทางหลายๆท่านเลยนะคะที่ได้ส่งผลงานเด็กๆมาทางไลน์นะคะแล้วก็ส่งมาเป็นใบงานด้วยนะคะหลายๆโรงเรียนค่ะที่ได้นำส่งเดี๋ยวคุณครูรัชนีพรก็จะค่อยๆนำเสนอ on air ออกไปนะคะวันนี้เด็กๆตั้งใจเรียนดีมากเลยค่ะน่ารักมากส่วนใหญ่ทำได้มีส่วนน้อยที่ยังหลงเครื่องหมายอย่าเป็นกระทงที่หลงทางนะคะเครื่องหมายบวกเป็นอะไรเอ่ยเครื่องหมายลบเป็นยังไงเอ่ยนะคะอย่าหลงทางนะคะเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ชั่วโมงที่2ค่ะชั่วโมงนี้ก็ต้องขอลากันไปนะคะด้วยเวลาเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ